สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องกุ้งเช่นเคยนะคะ น้องกุ้งพอเพียง วาย พี พี Auto นะคะ วันนี้น้องกุ้งมีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกเช่นเคยนะคะ เป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ Nissan Almera นะคะ ปี สองพันสิบสอง กับราคาเพียง สองแสน นิดๆเท่านั้นนะคะท่านใดหาอยู่ห้ามพลาดคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพราะว่าคันนี้ผ่อนสบายๆ เพียงเดือนละ ห้าพัน นิดๆเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมคันกันเลยค่ะ หลังจากที่เราชมภายนอกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องกุ้งจะพาทุกท่านไปชมภายในกันนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ค่ะแทนแทนแทนในคันนี้นะคะ คอนโซลก็จะออกโทนดำนะคะ ไล่มาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ แล้วก็จะเป็น Air Auto แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นตัว ตัว หนึ่งจุดสอง อี เอส นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยู่สอบถามเข้ามาอะไรก็จะเป็นสามก้านจับถนัดกระชับมือนะคะ เอาละค่ะมาในส่วนของเบาะนะคะ เบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ข้อดีของเบาะผ้านะคะ คือไม่อมความร้อนเนาะสภาพเบาะก็ดูให้เห็นกันจะๆกันไปเลยค่ะ ว่าใหม่ขนาดไหนนะคะ ไม่โทรมเลยนะคะ สภาพนะคะใหม่เอี่ยมมากเลยจริงๆซูมเข้าไปใกล้ๆเลยนะคะ ไม่มีการจกตากันค่ะลูกค้ามาชมตัวจริงได้เลยนะคะรถของเราจอดอยู่ที่รามอินทรากมเจ็ดนะคะเต็นท์ วาย พี พี Auto นะคะสนใจนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์น้องกุ้งได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่น้องกุ้งพาชมรถทั้งภายนอกภายในกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านใดที่หาอยู่หรือว่าสนใจอยากสอบถามนะคะ เจ้าตัวนิสสันอาเมร่าตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบสอง นะคะ ค่าตัวไม่แพงนะคะค่าตัวอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญนะคะลูกค้ามีเครดิตนะคะฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนสบายๆแล้วก็ผ่อนยาวๆเพียงเดือนละ ห้าพัน นิดๆเท่านั้นนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะลูกค้าที่ดูมาจาก YouTube นะคะลูกค้าจะได้ของแถมแบบจัดเต็มไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะน้ำมันเต็มถัง นะคะ แล้วก็ในส่วนของบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็อีกมากมายหลายอย่างนะคะ ที่เราอยากให้ลูกค้ามากๆเลย ท่านใดสนใจนะคะ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด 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 เบอร์น้องกุ้งนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะสำหรับวันนี้น้องกุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ